ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงซีรีส์ Raid สิบแปดเหมือนเดิม วันนี้ก็เป็น สิบแปดสอง นั่นเองนะครับ ก็เราก็จะไปแนะนำเริ่มต้นจากไอเทมที่ต้องเตรียมตัวก่อนนะครับ ว่าเราควรมีอะไรบ้างอย่างอันดับแรกนะครับ ก็ คือพวกเนี่ยครับ บอลลมนะครับ แอปเปิลหิน แล้วก็ตัว damage ก็พกยาชมพูไปนะครับ ที่เหลือก็เป็นยาปั๊มเลือดนะ ส่วนตัว sup ก็พก Seal of Time ไปกดให้เพื่อนนั่นเอง ตัว damage ก็พกปีกสองชนิดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ต่อมาเราก็ไปดูหลักการการลง ได้เลยครับผม ก็เราจะมาเริ่มที่เฟสแรกนะครับ เริ่มต้นมานะครับ หลักการของดันนี้ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเห็น เลือดบอสใช่ไหมครับ แต่เราจะตีบอสไม่เข้าใช่ไหม แต่มันจะมีคริสตัลสีชมพูเห็นไหม ทุกครั้งที่เราทำลายคริสตัลเห็นไหม ไอแถบสีชมพูจะลด เมื่อเราทำลายไปเรื่อยๆ แถบสีชมพูใต้บอสอะครับ หมดเราก็สามารถตีบอสได้นั่นเอง ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับใครที่ damage เบานะครับ หรือว่าต้องการความแรงก็คือให้ถอด Headhunter ตีนะครับ ส่วนใครที่ คิดว่าแรงก็ไม่จำเป็นครับ ต่อมานะครับ บอสก็จะสุ่มเห็นไหมครับ ระบุเนี่ยเป้าหมายก็คือมันจะสุ่มตำแหน่งอันนึง วิธีแก้ก็คือไปเดินทับกันครับ ก็จะไม่โดน damage นั่นเอง ถ้ายืนห่างกันเราก็จะโดน damage นะ เผื่อใครดูไม่ทันนะครับ ก็เนี่ยเห็นไหมครับ มีวงวงขึ้นมาก็แค่ไปยืนซ้อนกัน ก็ดันง่ายๆครับ ให้ยืน ทับกันสี่คนตลอดเวลาแค่นั้นนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเกต ใต้บอสหมดใช่ไหม เราก็ใส่ Headhunter แล้วเราก็ถล่มบอสได้เลยครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราจะตีบอสเข้าแล้วนะครับ แต่เกจสีชมพูข้างล่างมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็พอเกจมันเต็มนะครับ มันก็จะสุ่มเลเซอร์ทั้ง map นะครับ ก็มีพื้นที่ว่างให้เราไปวิ่งหลบตรงนั้นนะครับ อันนี้โดนแล้วก็ตายเลยนะครับ ให้ระวังไว้ด้วยนะครับ แล้วเราก็จะกลับไปทำ pattern เดิมนั่นก็คือตีคริสตัลให้เกาะบอสลดใช่ไหมแล้วเราก็ฆ่าบอสนั่นเองนะ ระหว่างนั้นก็ให้ระวัง pattern mark เพื่อนนะครับ ถ้าเรายืนซ้อนกันเสมอก็ไม่มีปัญหา แล้วก็บอสก็จะยิงเลเซอร์เป็นพักๆนะครับ แต่ถ้าเรา ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีคริสตัลมากเกินไปบอสก็จะทำใช้ท่าทำลาย คริสตัลทั้งหมดฝั่งนั้นนะครับ ซึ่ง damage แรงมากระวังด้วย ต่อมาเนี่ยครับ อันนี้ผมแถม trick นะครับ ก็คือมีความพิเศษก็คือ ก่อนที่ สมมุติเราทำลายอีกอันหนึ่งบอสจะ เกาะจะหมดใช่ไหมครับ ให้เรา ดองคริสตัลครับใช่ไหมให้มันผมดองฝั่งขวาให้มันเกิดเยอะๆก่อน เสร็จแล้วผมก็ทำลายฝั่งซ้ายหนึ่งอันใช่ไหมหลังจากนี้ ใช่ไหมครับ เกาะบอสค่อยๆเพิ่มใช่ไหมแต่เวลาเราโจมตีเราจะโดนคริสตัลทำลายคริสตัลฝั่งขวาใช่ไหมเกาะบอสก็จะลดลง อันนี้เป็น trick นิดหน่อยนะครับทำให้เรามีเวลาทำ damage ใส่บอสได้นานขึ้นครับ เพราะว่าเราดองคริสตัลทิ้งไว้ใช่ไหมเราก็ทยอยไปตีคริสตัลใน map ใช่ไหมเพื่อเพื่อให้มันลดเกาะบอสใช่ไหมครับ เราก็จะทำ damage ใส่บอสได้นานขึ้นนั่นเอง สำหรับตี้ที่มี damage เยอะก็ จะใช้ รอบในการโจมตีบอสน้อยลงนั่นเอง ถ้าตีไหน damage แรงก็สามารถ take เดียวจบได้ แบบที่ผมทำกันนะครับ ประมาณนี้ ลองไปทำดูก็ได้นะครับ ลองคิดต้านเผื่อไว้นะ หรือจะเล่นแบบปกติก็ได้ ต่อมาเรามาเริ่มที่เฟสสองนะครับ หลักๆก็คือมันจะมี item ให้เก็บนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ต้นไม้ครับ ก็คือให้สลับกันไปเก็บก็คือทีละคนนะครับ หนึ่งลูกจะได้ห้า stack สูงสุดคือ ยี่สิบ stack ก็คือต้องเก็บ สี่ ลูก แล้วก็สลับกันไปเก็บเรื่อยๆนะครับ มันจะเป็น buff ทำให้เราตีบอสเข้านั่นเอง ประมาณนี้ครับ ถ้าถ้ามีคนใดคนหนึ่งครบ อีกคนก็ไปเก็บต่อเรื่อยๆ เมื่อครบ ยี่สิบ stack เราก็บอกให้คนต่อไปมาเก็บนั่นเอง ประมาณนี้ ต่อมาเป็น pattern เลเซอร์เห็นไหมครับ ตัวเราจะมีลูกศรขึ้นมา สอง ทิศทาง ก็คือเป็นทิศทางที่เลเซอร์จะยิงออกมานั่นเอง วิธีป้องกันก็คือเราหลบไปในทิศทางที่เลเซอร์ทั้งสองเส้นไม่โดนเพื่อน หรือโดนน้อยที่สุดนะครับ ซึ่งความโหดของเลเซอร์นี้ก็คือโจมตีทะลุทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกด mana break ก็โดน ใส่อะไรก็โดน กด skill หลบไม่ได้ด้วยนะครับ ต่อมาเป็น pattern สีนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีข้อความประกาศเห็นไหม ถ้าเป็นสีแดงนะครับ ให้ยืนรวมกันนะครับ สองคนขึ้นไปจะไม่มีใครตายนะครับ แต่ถ้ายืนห่างกัน คนที่โดนและคนที่อยู่ขอบนะครับ จะตายครับ ให้ระวังนะครับ ต้องยืนซ้อนกันเท่านั้นนะครับ จะไม่มีใครตายนั่นเอง ก็ถ้ามี Discord ก็จะง่ายขึ้นในการนัดรวมกันครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่โดน debuff วิ่งมาหา หรือเพื่อนวิ่งไปหาคนที่โดน debuff ก็ตกลงกันดีๆนะครับ ส่วนถ้ามันเป็นสีฟ้านะครับ ง่ายมากครับ คนที่โดนก็วิ่งออกไปจากเพื่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดการระเบิดนี่ก็คือใครที่อยู่ใกล้ก็คือตายหมดเลยนะครับเนี่ยครับ อย่างเช่นเราติดสีฟ้าใช่ไหมเราก็วิ่งไปเลย วิ่งออกไปเลย วิ่งไปไกลๆเพื่อน ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าบางครั้งเพื่อนลืม ก็คนในตี้ก็วิ่งหนีเอานะครับ ประมาณนี้ ซึ่ง trick ของบอสนะครับ เมื่อบอสผ่านไปสักพักบอสจะ warp ไปมุมซ้ายล่างครับ ให้เราช่วยกัน command นะครับ เพื่อให้บอสล้มเนี่ยครับ บอสล้มเราก็สามารถตีฟรีได้ประมาณหนึ่ง รับ debuff ทุกอย่างนะครับ อย่าลืมนะครับ command เท่านั้น กด Active ไม่นับนะครับ ช่วยกัน command ถ้า command ไม่ทันบอสจะปล่อยท่าที่ทำให้เราเคลื่อนที่ลำบากประมาณนี้ครับ ต่อมานะครับเป็น ulti ของบอสนะครับ บอสจะเลือกผู้เล่นที่มี stack เยอะสุดนะครับ เป็นคนที่มองเห็นโดมพิเศษนะ ได้หลักๆก็คือให้ทุกคนไปหลบในโดมนั้น แต่คนที่เห็นโดมจะมีแค่คนเดียวนะครับที่บอสเลือก ดังนั้นคนที่มองเห็นจะต้องวิ่งไปที่โดมที่ปลอดภัยแล้วกด เอฟ เจ็ด เอฟ แปด อะไรก็ได้ครับ เป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่า อ๋อ ตัวเนี้ยมีโดมนะ ให้มาหลบตรงนี้นั่นเอง ต่อมานะครับ ถ้าเกิดเราเป็นคนที่ได้รับเลือกนะครับ เราก็จะเห็นประมาณนี้ครับ ให้เราวิ่งไปที่โดม แล้วกด เอฟ แปด ก็ได้ เพื่อนก็จะรู้กันว่า อ๋อ ถ้ามีคนกด เอฟ แปด ประมาณนี้ครับ แต่ถ้า stack เท่ากันทั้งตี้เขาก็จะสุ่มออกมาหนึ่งคนนะครับ ที่เป็นคนมองเห็นโดมนั่นเอง ข้อควรระวังก็คือถ้าไม่เข้าโดมนะครับ ตายนะครับ ต่อมาก็วนเหมือนเดิมครับ pattern เดิมถ้าเราทำตามเงื่อนไขแล้วก็ตีบอสไปเรื่อยสุดท้ายเราก็จะปราบบอสได้นั่นเอง ต่อมานะครับคำถามนะครับ ถ้าเรามีตี้คู่ดียังไง ถ้าตี้คู่เราเคลียร์ให้ก่อนเรานะครับ ภายในเฟสสองใช่ไหมสมมติ ตี้คู่เราจบ สิบแปด สาม ก่อนเราใช่ไหมไอตอนขั้นตอนที่มาเก็บ ไอผลไม้ครับ ก็คือเราไม่ต้องเก็บครับ ทุกคนจะได้ stack ยี่สิบ ตลอดเวลา ประมาณนี้ครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ หลักการลง Raid สิบแปด สอง นะ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ หลักๆก็หลักการง่ายๆก็คือยืนยืนรวมกันนะ ส่วน pattern ไหนที่มันห้ามยืนรวมกันก็ให้แยกออกมาใช่ไหมครับ ก็คือหลักๆคือถ้าถ้าเรายืนเกาะกลุ่มกันไว้ เราก็จะปลอดภัยเกือบทุก pattern ใช่ไหม ประมาณนี้ครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ